สวัสดีครับท่านผู้ฟัง DoYang Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า คนหนังเหนียวมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยณทีลานโพ และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ ในบรรดาผู้ซึ่งได้ชื่อว่าหนังเหนียวต้องนับเอานายบุญเฮียนชาศรีอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นคนหนังเหนียวขนาดแท้อีกคนหนึ่ง และนายบุญคนนี้มีเหตุต้องยิงสู้กับพลตำรวจตรีธำรงหุตาคมเมื่อครั้งมียศร้อยตำรวจเอกทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ซึ่งในขณะนั้นพลตำรวจตรีธำรงเพิ่งย้ายมาทำหน้าที่หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอสามพรานได้เพียงเจ็ดวันก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น วันนั้นเวลาประมาณเก้านาฬิกาเศษผู้ใหญ่บ้านชื่อเสรีเข้ามาที่สถานีขอเข้าพบร้อยตำรวจเอกธำรงอย่างรีบด่วน เมื่อพบกันแล้วผู้ใหญ่เสรีแนะนำตัวเสร็จได้รายงานให้ทราบว่า ขณะนี้มีคนร้ายชื่อนายบุญเฮียนชาศรีกำลังอาละวาดอยู่ที่บ้านหลังวัดบางช้างใต้โดยใช้อาวุธปืนลูกซองยาวยิงเมียตายคาบ้านแล้วขู่จะยิงครูใหญ่โรงเรียนวัดบางช้างเหนืออีกคนเพราะนายบุญคนร้ายกับครูใหญ่มีเรื่องบาดหมางกันมานานแล้วโดยทั้งสองคนมีบ้านและที่ดินอยู่ติดกันขอให้รีบจัดส่งกำลังตำรวจไปจับกุมโดยด่วน เมื่อได้รับแจ้งความเช่นนั้นพลตำรวจตรีธำรงจึงสั่งให้จ่าสิบตรีพิทักษ์ใช้สงวนนำกำลังตำรวจห้าหกนายไปจับกุมคนร้ายมาสอบสวนดำเนินคดี โดยให้ผู้ใหญ่เสรีเป็นผู้นำทางไปยังที่เกิดเหตุ เวลาประมาณเที่ยงวันจ่าสิบตรีพิทักษ์พร้อมลูกน้องทั้งชุดก็กลับมาที่สถานี แต่ละคนเปียกโชกและมอมแมมด้วยดินโคลน จ่าสิบตรีพิทักษ์รายงานว่าไม่สามารถจับกุมนายบุญคนร้ายได้เนื่องจากคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองยาวคอยยิงสกัดไม่ให้เข้าใกล้ เมื่อร้องตะโกนให้นายบุญวางอาวุธและมอบตัวโดยดี นายบุญจะยิงใส่ทุกครั้งต้องโดดหนีลงไปในคูน้ำจึงเปียกปอนเลอะเทอะด้วยดินโคลนอย่างที่เห็น จ่าสิบตรีพิทักษ์เสนอให้พลตำรวจตรีธำรงไปจับกุมนายบุญด้วยตัวเอง เนื่องจากเป็นเรื่องร้ายแรงไปเสียแล้ว พลตำรวจตรีธำรงจึงต้องรับหน้าที่นี้ โดยเอาอาวุธปืนกลมือทอมสันพร้อมด้วยกระสุนหกสิบนัดที่เอวมีปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอกกระสุนสำรองอีกสองแม็กรวมที่บรรจุอยู่ในปืนด้วยเป็นยี่สิบเอ็ดนัด เตรียมอาวุธพร้อมแล้วก็ถามตำรวจผู้เป็นลูกน้องว่าจะมีใครสมัครใจไปด้วย มีลูกน้องหกเจ็ดคนอาสาติดตามไปด้วย จากนั้นก็เดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุทันที บ้านของนายบุญคนร้ายเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงขนาดใหญ่มีบันไดขึ้นบ้านทางระเบียงด้านหน้าตัวบ้านตั้งอยู่กลางที่ดินโล่งๆมีคูน้ำล้อมรอบเลยจากคูน้ำเป็นสวนผลไม้โอบล้อมเอาไว้ทุกทิศ สิ่งที่พอจะใช้เป็นที่กำบังได้และอยู่ใกล้ตัวเรือนมากที่สุดคือต้นมะพร้าวอายุประมาณสามปีอยู่ตรงด้านหน้าตัวเรือน จากมะพร้าวต้นนั้นไปยังระเบียงเรือนมีระยะห่างราวๆสิบเมตรเศษ มองหาที่กำบังอื่นๆไม่เห็นอีก การจะเข้าไปยังตัวเรือนต้องอาศัยต้นมะพร้าวดังกล่าวเป็นที่กำบังจากกระสุนปืนของนายบุญซึ่งกำลังคลุ้มคลั่งจนควบคุมสติไม่ได้ พลตำรวจตรีธำรงไปถึงสถานที่เกิดเหตุพิจารณาภูมิประเทศของบ้านนายบุญแล้วรู้สึกหนักใจ เพราะไม่สามารถบุกเข้าไปประชิดตัวบ้านได้เลย การจะเสี่ยงบุกเข้าไปตรงๆย่อมเกิดอันตรายแน่ เนื่องจากคนร้ายมีอาวุธร้ายแรงและแสดงให้เห็นแล้วว่าพร้อมจะยิงทุกคนที่เข้าไปใกล้บ้านของตน พลตำรวจตรีธำรงคิดหาช่องทางจะยุติเหตุการณ์นี้โดยไม่ให้เสียเลือดเนื้อและชีวิตทั้งสองฝ่าย จึงได้เรียกผู้ใหญ่เสรีมาสอบถามว่าในหมู่บ้านนี้มีใครบ้างที่นายบุญให้ความเคารพยำเกรงเป็นพิเศษ ผู้ใหญ่เสรีบอกว่ามีอาจารย์ของนายบุญคนหนึ่งชื่ออาจารย์พุก ซึ่งนายบุญมีความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก พลตำรวจตรีธำรงได้ขอให้ผู้ใหญ่เสรีจัดคนไปตามอาจารย์พุกมาพบเพื่อจะขอร้องอาจารย์พุกให้เข้าไปเกลี้ยกล่อมนายบุญให้ยอมมอบตัวกับตำรวจโดยดี ผู้ใหญ่เสรีก็ยินดีช่วยเหลือรีบไปหาอาจารย์พุกโดยเร็ว อีกประมาณยี่สิบนาทีต่อมาผู้ใหญ่เสรีก็พาอาจารย์พุกมาพบกับพลตำรวจตรีธำรงซึ่งคอยอยู่ในสวนผลไม้ห่างจากบ้านนายบุญพอสมควร อาจารย์พุกเป็นผู้สูงวัยอายุราวๆเจ็ดสิบปีแล้ว เมื่อพลตำรวจตรีธำรงขอร้องให้ช่วยเข้าไปเกลี้ยกล่อมนายบุญให้วางอาวุธและมอบตัวแก่ตำรวจ อาจารย์พุกก็ส่ายหน้าอย่างหนักใจและกล่าวว่า ผมเป็นอาจารย์มันก็จริงหรอกครับแต่ผมเป็นอาจารย์ทางฝ่ายเมตตามหานิยม ทางสู้รบผมไม่ถนัด แล้วจะให้ผมเข้าไปเกลี้ยกล่อมมันได้อย่างไรหรอครับ ก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางมาถึงมันยังเสกเกลือกับข้าวสารใส่ในลำกล้องปืนเพื่อล้างอาถรรพ์ไปแล้ว ใครหนังเหนียวเจอลูกปืนของมันเป็นเนื้อยุ่ยหมด ขืนผมเข้าไปก็เน่าแน่ๆ อาจารย์พุกปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือแต่ก็ให้คำแนะนำว่าท่านต้องเชิญอาจารย์มันทางฝ่ายบู๊ประเภทใช้กำลังมาเกลี้ยกล่อมมันจะดีกว่า และรับรองว่ามันต้องยอมมอบตัวมากกว่าผมเข้าไปพูด อาจารย์พุกบอกอย่างนี้แล้วก็ยกมือไหว้ขอลากลับดื้อๆยังไม่ทันสอบถามอะไรเพิ่มเติมแกก็เดินดุมๆหายไปเลย พลตำรวจตรีธำรงเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่ทันถามถึงอาจารย์ฝ่ายบู๊ของนายบุญว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอาจารย์พุกก็ไปเสียแล้ว ถามผู้ใหญ่เสรีกับลูกน้องว่ารู้จักอาจารย์ฝ่ายบู๊ของนายบุญบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักให้ไปตามตัวอาจารย์พุกกลับมาใหม่ก็ไม่รู้ว่าแกไปทางไหน ขณะกำลังหาวิธียุติเรื่องร้ายแรงให้จบลงอย่างสันติวิธีผู้ใหญ่เสรีก็เสนอความคิดเห็นว่า จะให้ลูกน้องเอาพริกแห้งไปเผารมที่ใต้ถุนบ้านเพื่อให้นายบุญสำลักควันพริกจนทนไม่ไหว วิธีนี้น่าจะทำให้นายบุญออกมาจากในห้องซึ่งเขาเข้าไปหลบซ่อนอยู่ พลตำรวจตรีธำรงไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้นเนื่องจากบ้านนายบุญเป็นบ้านใต้ถุนสูงและโปร่งโล่งตลอด ไม่มีทางที่ควันพริกจะทำอะไรนายบุญได้ แต่จะห้ามไม่ให้ทำก็เหมือนกับหักหน้าผู้ใหญ่เสรีเพราะแกเสนอความคิดโดยมีลูกน้องของแกหลายคนรับฟังอยู่ด้วย ลูกน้องแต่ละคนก็พลอยเห็นดีเห็นงามกับความคิดของผู้ใหญ่ จึงต้องอนุญาตให้ทำตามวิธีที่เสนอมา ผู้ใหญ่เสรีสั่งให้ลูกน้องไปเอาพริกแห้งมาเป็นกระบุง แล้วให้แอบเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านและจุดไฟเผาพริกเพื่อรมควันนายบุญ ลูกน้องผู้ใหญ่ก็ทำตามคำสั่งทันทีโดยหอบกระบุงพริกแห้งหลบๆเข้าไปที่ใต้ถุนบ้าน เมื่อตรงกับห้องซึ่งนายบุญหลบอยู่ข้างบนก็จุดไฟเผาพริกรอจนไฟลุกติดดีแล้วจึงย่องหนีออกมา นายบุญรู้ตัวว่ามีคนเข้ามาทำลับๆล่อๆใต้ถุนบ้านและกำลังวิ่งหนีก็ยิงปืนไล่ เล่นเอาลูกน้องผู้ใหญ่เสรีวิ่งกระเจิดกระเจิงตกคูน้ำเปียกปอนเลอะโคลนไปอีกคน แต่โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายจากกระสุนปืน ส่วนวิธีการเผาพริกรมนายบุญไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อย สถานการณ์ไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงง่ายๆเพราะนายบุญคนร้ายไม่ยอมวางอาวุธ เมื่อนายบุญรู้ว่าพลตำรวจตรีธำรงหลบซุ่มอยู่ในสวนก็ยิงปืนผ่านหน้าต่างเข้าใส่ตรงตำแหน่งที่ซุ่มหลายนัดเพียงแต่วิถีกระสุนมาไม่ถึง เมื่อเสียงปืนเงียบไปครูใหญ่โรงเรียนบ้านช้างเหนือก็เข้ามาพบพลตำรวจตรีธำรงด้วยท่าทางวิตกหวาดกลัว บอกว่าขอให้รีบจับกุมนายบุญให้ได้โดยเร็วเถิด หากถึงเวลากลางคืนเมื่อไรเกรงว่านายบุญอาจจะอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ และอาจบุกเข้าไปยิงครูใหญ่ถึงในบ้านเนื่องจากมีเรื่องกินใจกันอยู่ทั้งยังกล่าวคำอาฆาตเอาไว้อย่างรุนแรง ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็น พลตำรวจตรีธำรงตัดสินใจจะจัดการกับนายบุญอย่างเด็ดขาดเสียที เพราะมองดูสถานการณ์แล้วคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้มาตรการรุนแรงได้ จึงเรียกตำรวจลูกน้องมารวมกันแล้วบอกแผนการที่จะบุกเข้าไปจับกลุ่มนายบุญให้ทุกคนได้รับทราบ โดยพลตำรวจตรีธำรงจะนำหน้าเข้าไปก่อนเข้าไปยึดต้นมะพร้าวด้านหน้าตัวเรือนเป็นที่กำบัง และให้ตำรวจทุกคนวิ่งตามหลังโดยจะคอยยิงคุ้มกันให้ เมื่อทุกคนเข้าใจแผนการดีแล้วจึงเริ่มปฏิบัติการทันที พลตำรวจตรีธำรงนำหน้าลูกน้องเคลื่อนที่เข้าไปยังตัวบ้านของนายบุญ ขณะนั้นเจ้าของบ้านยังหลบอยู่ในห้อง เป็นโอกาสให้พลตำรวจตรีธำรงวิ่งไต่ลำต้นมะพร้าวซึ่งใช้พาดข้ามคูน้ำแทนสะพานเข้าไปหาตัวเรือนแล้วหลบเข้าไปอยู่ใต้ถุน ระหว่างที่หลบอยู่ใต้ถุนบ้าน ได้ยินนายบุญกำลังร่ายคาถาปลุกความขลังของตัวเองและเต้นอยู่โครมๆในห้อง พลตำรวจตรีธำรงใช้จังหวะนั้นวิ่งย้อนกลับไปที่ต้นมะพร้าวหน้าบ้านและใช้ต้นมะพร้าวเป็นที่กำบัง ทันใดนั้น นายบุญคนร้ายได้วิ่งออกมาจากห้องด้านขวามือ เมื่อเห็นพลตำรวจตรีธำรงแอบอยู่ตรงโคนต้นมะพร้าวก็ยิงกระหน่ำเข้าใส่ด้วยปืนลูกซองหลายนัด แต่ต้นมะพร้าวเป็นที่กำบังอย่างดีกระสุนจึงฝังต้นมะพร้าวแทน พลตำรวจตรีธำรงประทับปืนทอมสันเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนเข้าใส่นายบุญบ้าง กระสุนปะทะร่างนายบุญเซถลาไปพิงฝาบ้านพลางร้องโอยโอย แต่น่าประหลาดที่กระสุนไม่ได้ทะลุทะลวงเจาะผิวหนังเข้าไป นายบุญยืนงงอยู่ครู่หนึ่งก็วิ่งกลับเข้าไปในห้องและได้ยินเสียงปลุกตัวอีกครั้ง พลตำรวจตรีธำรงเหลียวหาลูกน้องซึ่งจะต้องตามหลังมา ปรากฏไม่มีใครวิ่งมาสมทบแม้แต่คนเดียว จึงเป็นอันว่าจะหวังพึ่งใครไม่ได้เสียแล้วนอกจากพึ่งตัวเอง รออยู่ไม่กี่นาทีนายบุญก็วิ่งออกมาจากห้องแล้วกระหน่ำกระสุนปืนลูกซองเข้าถล่มพลตำรวจตรีธำรงซึ่งหมอบอยู่หลังโคนต้นมะพร้าว พลตำรวจตรีธำรงก็สาดลูกปืนตอกกลับเข้าใส่เหมือนกัน ลูกปืนกระแทกร่างนายบุญผงะหงายไปติดฝาและร้องออกมาว่าโอ้ยเจ็บจริงเว้ยพร้อมกับใช้มือคลำไปทั่วหน้าอกซึ่งไม่มีบาดแผลอะไรเลย พอตั้งหลักได้นายบุญก็วิ่งกลับเข้าไปในห้องเพื่อปลุกตัวเหมือนเดิม พลตำรวจตรีธำรงรู้สึกหนักใจที่คนร้ายหนังเหนียวคงกระพันถึงขั้นยิงไม่เข้า จริงๆหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นป่านนี้นายบุญคงกลายเป็นศพไปแล้ว แต่เมื่อสังเกตเห็นกริยาของนายบุญขณะถูกกระสุนกระทบร่างจะมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง แสดงว่าแม้นายบุญหนังเหนียวกระสุนไม่สามารถทะลุผิวเนื้อเข้าไปได้ก็จริง ทว่าก็ได้รับความบอบช้ำจากแรงปะทะของกระสุนไม่น้อย ขึ้นอยู่ที่ว่านายบุญจะทนทานได้นานขนาดไหนเท่านั้น ระหว่างที่นายบุญเข้าห้องไปร่ายคาถาปลุกตัวเองจ่าสิบตรีกลมลูกน้องของพลตำรวจตรีธำรงวิ่งมานอนหมอบอยู่ข้างๆกล่าวว่า ผมทนดูไม่ได้ที่เห็นผู้กองยิงสู้กับคนร้ายตัวต่อตัวเช่นนี้ พลตำรวจตรีธำรงจึงสั่งให้จ่าสิบตรีกลมกลับไปเอาปืนลูกซองของผู้ใหญ่เสรีใส่กระสุนให้เต็มอัตราแล้วแอบเข้าไปซุ่มอยู่ใต้ถุนเรือน สอดปากกระบอกปืนลอดช่องกระดานพื้นเรือนคอยทีไว้ หากได้โอกาสให้ยิงคนร้ายในระยะกระชั้นชิดเวลาคนร้ายออกมา แต่ถ้านายบุญยังไม่ออกมาพลตำรวจตรีธำรงจะยิงเข้าไปในห้องเพื่อไล่ให้ออกมาเอง และไม่ต้องกลัวจะถูกลูกหลงเพราะจะรักษาแนวกระสุนให้ปลอดภัยไว้ จ่าสิบตรีกลมรับทราบคำสั่งแล้วก็รีบถอยออกไปทันที เมื่อได้ปืนลูกซองบรรจุกระสุนพร้อมจากผู้ใหญ่เสรีแล้ว ก็ลุยสวนอ้อมไปยังด้านข้างตัวเรือนของนายบุญ อาศัยจังหวะที่นายบุญยังเสกคาถาปลุกของขลังอยู่ในห้อง จ่าสิบตรีกลมก็วิ่งเข้าไปอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วสอดปากกระบอกปืนจ่อไว้ที่ร่องกระดานคอยทีอยู่ พลตำรวจตรีธำรงเห็นลูกน้องพร้อมยิงแล้วจึงเปิดฉากยิงเข้าไปในห้องที่นายบุญหลบอยู่ โดยรักษาแนวกระสุนให้สูงจากพื้นเรือนประมาณหนึ่งศอก และยิงกรอกเข้าไปในห้องหลายนัด กระสุนบางนัดคงถูกตัวคนร้ายเพราะได้ยินเสียงนายบุญร้องเอ็ดอึงด้วยความโกรธและกระโจนออกมานอกห้องตะโกนลั่นว่าคนกำลังไหว้พระอยู่ยังเสือกยิงเข้ามาได้ นายบุญจ้องจะยิงแต่พลตำรวจตรีธำรงซึ่งกำบังอยู่หลังต้นมะพร้าวและก็ยิงเข้าใส่ทันที เป็นจังหวะที่จ่าสิบตรีกลมเห็นเป้าถนัดเล็งปืนลูกซองไปยังนายบุญแล้วเหนี่ยวไกเปรี้ยงสนั่น กระสุนลูกซองสาดเข้าเต็มตัวจนนายบุญตัวลอยหลังกระแทกฝาดังโครม แทนที่นายบุญจะล้มฟุบเลือดสาดกลับไม่มีบาดแผลอะไรเพียงแต่มีท่าทางเจ็บปวดรวดร้าวแล้วเดินกระย่องกระแย่งเข้าไปในห้องอีก พลตำรวจตรีธำรงถึงกับเหงื่อแตกโสมเต็มตัวเมื่อเห็นคนร้ายหนังเหนียวอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น กล่าวได้ว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นคนถูกยิงด้วยปืนกลมือกับปืนลูกซองในระยะไกลๆเช่นนี้กลับไม่เป็นอะไรเลย เหลียวไปมองด้านหลังเห็นชาวบ้านไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนหมอบอยู่ในสวนคอยดูเหตุการณ์กันสลอน มองหาตำรวจลูกน้องก็ไม่รู้ไปหลบอยู่ที่ไหนกันหมดไม่มีวี่แววจะเข้ามาสมทบหรือยิงช่วยเอาเสียเลย ส่วนจ่าสิบตรีกลมนั้นหลังยิงคนร้ายได้หนึ่งนัดก็วิ่งหลบออกจากใต้ถุนบ้านและไม่โผล่หน้ามาให้เห็นอีกหรืออาจจะเข้าใจว่านายบุญถูกยิงตายไปแล้วก็ได้ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้พลตำรวจตรีธำรงก็ต้องตัดสินใจยุติเหตุการณ์ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อคนหมู่มากได้ นั่นคือวิ่งเข้าไปยิงกับคนร้ายตัวต่อตัวที่บันไดบ้านในระยะประชิดเนื่องจากไม่มีทางอื่นให้เลือกแล้ว ตรวจดูกระสุนปืนกลมือทอมสันเหลืออยู่เพียงเจ็ดนัดเท่านั้น จะเอากระสุนปืนพกสิบเอ็ดมมใส่เติมเข้าไปในปืนกลมือก็ไม่ทันการเพราะไม่รู้ว่านายบุญจะโผล่ออกมาจากห้องเมื่อไร หากกำลังเปลี่ยนกระสุนปืนแล้วนายบุญพรวดพราดออกมากระโจนลงมาจากบ้านเข้ามายิงชนิดถึงตัวอันตรายก็อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนลึกในใจของพลตำรวจตรีธำรงนั้นคิดอยู่แต่ว่า ฝ่ายธรรมะจะแพ้ฝ่ายอธรรมก็ให้มันรู้ไป ตั้งแต่เข้ารับราชการเป็นตำรวจการตกอยู่ในภาวะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกครั้งไม่ได้นึกอยากเด่นอยากดังหรือต้องการให้ได้รับการเลื่อนยศก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ การปฏิบัติงานโดยเอาชีวิตเข้าแลกทุกครั้งมีปณิธานความคิดอย่างเดียวคือ ตนมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ฉะนั้นจะต้องปราบปรามเหล่าอธรรมให้หมดสิ้นไปเท่านั้นเอง ความซื่อตรงต่อตัวเองเช่นนี้ไม่เพียงแต่ตนรู้เท่านั้นเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมรู้ด้วย ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจึงได้ล้วงกระเป๋าเครื่องแบบอาราธนาพระสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังออกมาจากกระเป๋าเสื้อ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีให้คุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้าซึ่งเป็นฝ่ายธรรมะให้มีความปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังตั้งจิตบอกกล่าวแก่เจ้าที่เจ้าทางให้รับทราบและขอความสวัสดีมีชัยจงบังเกิดแก่ตนด้วยเถิด จากนั้นก็เตรียมตัวพร้อมจะเข้าแลกกับชีวิตนายบุญคนร้ายซึ่งอยู่ในภาวะบ้าคลั่งเต็มที่ ประมาณห้านาทีต่อมานายบุญก็วิ่งออกมาจากในห้องดังคาดและประทับปืนลูกซองยาวมาด้วย พลตำรวจตรีธำรงก็ผละจากโคนต้นมะพร้าววิ่งไปที่บันไดขึ้นบ้าน นายบุญคนร้ายคิดไม่ถึงว่านายตำรวจจะวิ่งสวนเข้ามาเผชิญหน้าตรงๆเช่นนี้ก็ตะลึงงันไปชั่ววูบ พอตั้งสติได้ก็ลดผ่านท้ายปืนลงมาสอดเข้าใต้รักแร้ขวาในท่ายิงจากระดับสะโพก และคงเหนี่ยวไกยิงแต่กระสุนไม่ลั่น ในเสี้ยววินาทีเดียวกันพลตำรวจตรีธำรงก็สาดกระสุนจากปืนทอมสันเข้าใส่จนหมดแม็ก กระสุนทั้งเจ็ดนัดพุ่งเข้าปะทะร่างนายบุญไม่มีพลาด นายบุญคนร้ายถึงกับหงายหลังฟาดกับพื้นระเบียงชนิดล้มทั้งยืน พลตำรวจตรีธำรงไต่บันไดพุ่งปราดขึ้นไปบนบ้าน ถ้ากระสุนปืนกลมือเอาไม่อยู่ก็ต้องกระหน่ำซ้ำโดยปืนพกสิบเอ็ดมม แต่นายบุญคนร้ายหมดฤทธิ์เสียแล้ว ร่างที่นอนหงายไม่กระดิกขาดใจตายไปแล้วมีเลือดไหลออกจากปากจมูกและหูเป็นลิ่มๆเมื่อเข้าไปตรวจดูใกล้ๆก็พบว่าร่างกายของนายบุญไม่ปรากฏมีบาดแผลจากกระสุนปืนแม้แต่แผลเดียว แต่มีร่องรอยถูกกระสุนปืนเข้าหลายนัดที่บริเวณหน้าอกและหน้าท้อง มองเห็นรอยช้ำเป็นจ้ำแดงๆเขียวๆชัดเจน แสดงว่าหัวกระสุนไม่สามารถทะลุทะลวงผิวหนังเข้าไปได้ นายบุญหนังเหนียวอย่างเหลือเชื่อ แต่ถึงจะหนังเหนียวแค่ไหนก็ทานต่อแรงปะทะอย่างหนักหน่วงรุนแรงจากกระสุนปืนไม่ไหว แม้เนื้อหนังจะไม่มีบาดแผลแต่อวัยวะภายในก็บอบช้ำฉีกขาดถึงกับกระอักเลือดสิ้นใจตายคาที่ นี่คือความขลังของวิชาไสยศาสตร์ที่ปรากฏให้เห็นต่อสายตาคนจำนวนมาก พลตำรวจตรีธำรงตรวจดูปืนลูกซองคู่มือของนายบุญก็พบว่ากระสุนที่ยังคาในรังเพลิงเป็นลูกปืนยี่ห้ออีเลของอังกฤษยังใหม่อยู่ ตรงจานท้ายกระสุนมีรอยเข็มแทงชนวนตีเข้าไปเป็นรอยบุบแสดงว่านายบุญเหนี่ยวไกแต่กระสุนไม่ลั่น ถ้ากระสุนนัดนั้นลั่นระเบิดขึ้นก็ยากจะคาดการได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะเป็นการยิงเข้าใส่กันในระยะแค่วาเดียวเท่านั้น หากกล่าวว่านี่คืออานุภาพของพลังแห่งความเลวและพลังแห่งความดี อำนาจแห่งไสยศาสตร์กับอำนาจของพุทธคุณอำนาจใดทรงพลังเหนือกว่าก็ได้ประจักษ์แล้ว ส่วนศพของเมียนายบุญซึ่งถูกผัวยิงตายเพราะบันดาลโทสะก็นอนอยู่ในห้องก็เริ่มมีกลิ่นแล้วเนื่องจากเสียชีวิตมานานหลายชั่วโมง เหตุการณ์ที่พลตำรวจตรีธำรงดวลปืนกับนายบุญคนร้ายเกิดขึ้นท่ามกลางสายตาของประชาชนกว่าสามร้อยคนปลัดอำเภอสามพรานสองคนและกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนตำรวจลูกน้องอีกนับสิบ หลังจากคนร้ายตายไปแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าโผล่ออกมาจากที่กำบัง พลตำรวจตรีธำรงต้องมายืนตะโกนเรียกอีกหลายครั้งถึงจะค่อยทยอยปรากฏตัว วันรุ่งขึ้นมีชายฉกรรจ์ชาวสามพรานประมาณ สี่สิบห้าสิบ คน มีนายแจ่มเป็นหัวหน้ายกขบวนกันมาที่โรงพักแจ้งความประสงค์ต่อพลตำรวจตรีธำรงว่าขอฝากตัวเป็นศิษย์โดยความเคารพนับถืออย่างแท้จริง สอบถามคนเหล่านั้นได้ความว่า เคยเป็นศิษย์นายบุญมาก่อนแต่นายบุญที่เลื่องลือว่าเก่งกาจเหลือหลายนั้นก็สิ้นฤทธิ์โดยมือของพลตำรวจตรีธำรง แสดงว่าท่านต้องมีวิชาดีเหนือกว่า เมื่อพลตำรวจตรีธำรงทราบเจตนาของคนเหล่านั้น จึงบอกกับทุกคนว่า ท่านไม่ได้มีวิชาวิเศษอย่างไร มีแต่ยึดมั่นในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเท่านั้น ไม่สามารถเป็นอาจารย์ให้ใครได้ ทำให้คนเหล่านั้นผิดหวังไปตามๆกัน จากการพูดคุยกับนายแจมก็ได้ทราบรายละเอียดของนายบุญเพิ่มเติมมาว่า นายบุญคนนี้ได้รับการยกย่องนับถือว่าเป็นผู้มีวิชาอาคมไสยศาสตร์เก่งกาจที่สุดในย่านนั้นขนาดเสือผาดทับสายทองเสือปล้นชื่อดังถึงกับถูกตั้งสมญานามว่าพระคุณผาดก็ยังยอมยกให้เป็นอาจารย์ นายบุญเฮียนชาศรีเป็นอีกผู้หนึ่งที่หนังเหนียวคงกระพันชาตรี แต่การมีวิชาไสยศาสตร์ทำให้เกิดคุณสมบัติเหนือมนุษย์ดังกล่าวไม่ได้ปกป้องคุ้มครองให้ชีวิตของนายบุญอยู่รอดปลอดภัยได้เลย เมื่อนายบุญกระทำความชั่วโดยสังหารภรรยาด้วยแรงโทสะ และมาเผชิญกับผู้รักษากฎหมายเช่นพลตำรวจตรีธำรงผู้ซึ่งยึดมั่นในคุณของพระรัตนตรัยเป็นที่สูงสุดถึงขั้นยิงสู้นายบุญซึ่งเป็นฝ่ายอธรรมก็ต้องพ่ายแพ้แก่ฝ่ายธรรมะไปในที่สุด อีกสองวันต่อมาผู้ใหญ่เสรีมาพบพลตำรวจตรีธำรงที่สถานีตำรวจ เรียนท่านว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมต้องการพบ ขณะนี้ท่านคอยอยู่ที่ศาลาวัดบางช้างเหนือ พลตำรวจตรีธำรงจึงลงเรือไปกับผู้ใหญ่เสรี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านเป็นพระเถระที่มีคนเคารพเลื่อมใสมากที่สุดอีกรูปหนึ่ง กล่าวกันว่าท่านทรงวิทยาคุณบรรลุขั้นสูงสุดศิษย์ของท่านล้วนคงกระพันหนังเหนียวจนเป็นที่ล่ำลือและมีศิษย์บางคนต่อมาได้ประพฤติชั่วกลายเป็นเสือปล้นโจรผู้ร้ายมีชื่อเสียงเป็นที่ลือกระชอนตำรวจปราบปรามด้วยความยากลำบากเนื่องจากคงกระพันหนังเหนียว นายตำรวจยศสูงซึ่งเป็นศิษย์ของท่านอีกคนหนึ่งเคยกราบเรียนทำนองต่อว่าท่านไกลๆที่เมตตารับเสือปล้นเป็นศิษย์ว่า พระคุณเจ้าไม่ควรรับมันเป็นศิษย์เลยเวลายิงกันก็ทำอันตรายมันไม่ได้ หลวงพ่อเงินตอบว่า เวลาเขามาฝากตัวเป็นศิษย์อาตมาเขาก็เป็นคนดีนี่นะ ต่อภายหลังเขาถึงกลายเป็นคนชั่วจะให้อาตมาทำอย่างไรได้ ที่ศาลาวัดบางช้างเหนือหลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนศาลามีญาติโยมชาวบ้านนั่งล้อมรอบท่านประมาณหนึ่งพันกว่าคน เมื่อพลตำรวจตรีธำรงเข้าไปกราบท่านท่านหันมาถามว่า คนนี้หรือที่ยิงต่อสู้กับเจ้าบุญจนเจ้าบุญถูกยิงตายแล้วสอบถามรายละเอียดของการต่อสู้ พลตำรวจตรีธำรงก็เล่าถวายท่านเมื่อรับฟังจบแล้วท่านหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่งลืมตาขึ้นแล้วได้พูดกับผู้ใหญ่เสรีดังๆว่า ผู้ใหญ่อย่าไปยุ่งกับผู้กองคนนี้เขานะเขามีอายุน้อยก็จริงแต่เป็นศิษย์มีอาจารย์ดีเขามีทองอยู่เต็มตัวทีเดียว จากนั้นท่านก็ลงน้ำมันบนกระหม่อมให้พร้อมทั้งว่าคาถาเสกเป่าให้ด้วย และพลตำรวจตรีธำรงก็นมัสการลากลับไปทำงานต่อที่สถานี และนั่นก็คือเรื่องราวของคนหนังเหนียว ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ